โอเคครับมาข้อ 17 นะครับจากรูปนะครับจงหาความหนาแน่นของของเหลวในกระบอกนะครับ กำหนดให้ความหนาแน่นของประหลอดนะครับเท่ากับ 13.6 คูณ 10 กำลัง 3 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับก็มีอะไรครับก็คือมีประหลอดทางฝั่งซ้ายนะครับเชื่อมแล้วก็มี เหมือนมีแท่งอะไรอันหนึ่งนะครับที่มีอากาศอยู่ในนี้นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรแต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือไอสิ่งที่อยู่ในหลอดนี้นะครับน่าจะเป็นความดันหรือเป็นอากาศหรืออะไรที่อัดอยู่ข้างในก็ได้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็ดันนะครับดันของเหลวตรงนี้ให้มันมีการลดระดับลงไปจากที่มันควรจะเป็นเหมือนกันนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับเขาต้องการหาครับว่าโรนี้นะครับมีค่าเท่าไหร่ นะครับของเหลวชนิดหนึ่งเนอะซึ่งทำไงล่ะข้อนี้นะครับวิธีการนะครับก็ใช้หลักการเดิมนะครับของเรื่องของของเหลวเวลาเราเจอเรื่องแบบว่าเป็นหลอดรูปตัวยูหรือว่าการหาความดันหรืออะไรก็ตามที่มันทำให้ระดับน้ำในหลอดสองข้างไม่เท่ากันนะครับเราก็จะใช้หลักการอันนึงที่สำคัญนะครับของเรื่องของของเหลวก็คือความดันที่ระดับความสูงเดียวกันจะมีความดันเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มผมเริ่มเลยแล้วกันนะเริ่มวิเคราะห์ตรงนี้ว่าเราคงต้องใช้นะครับ หลักการนี้ในทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็เทียบกันเนาะว่านะครับ สิ่งที่มัน ความดันที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็กดให้มันเกิดความแตกต่างกันของความสูงตรงนี้เนี่ยนะครับมันมีค่าเท่าไหร่ใช่ไหมแล้วก็เป็นตัวเชื่อมกันเพราะดูตรงนี้นะครับก็คือความดันตรงนี้ กดตรงนี้เหมือนกันทั้งคู่แปลว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวเชื่อมได้หมายความว่านะครับถ้าเราทราบความดันตรงนี้ได้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาทราบโรตรงนี้ได้เหมือนกัน นะครับอ่ะนี่ก็คือเป็นแผนเนาะเพราะฉะนั้นผมก็เริ่มจากฝั่งประหลอดก่อนเลยละกันนะครับถ้าเราเริ่มมาฝั่งประหลอดผมก็จะจุดตรงนี้ขึ้นมานะครับที่ระดับผิวตรงนี้ของประหลอดตรงนี้นะครับกับ ระดับน้ำอีกฝั่งหนึ่งก็จะพบว่านะครับตรงนี้ก็จะมีติ่งของประหลอดที่สูงขึ้นมาเป็นระยะเล็กๆตรงนี้นะครับซึ่งมันก็บอกได้โดยสเกลของไม้บรรทัดตรงนี้ที่บอกนะครับซึ่งสเกลนี้ถึงไม่บอกว่าหน่วยอะไรแต่ก็แน่นอนครับถ้าพูดถึงแค่ไม้บรรทัดก็คงจะเป็นอันรู้กันนะว่าสเกลนี้คงจะเป็นเซนติเมตรเนาะนะครับอันนี้พูดไว้ก่อนแล้วกันนะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราพิจารณานี้ปุ๊บนะครับก็ใช้หลักการที่เรียกว่าความดันนะครับที่ ระดับน้ำความที่ระดับความสูงเดียวกันจะมีความดันเท่ากันดังนั้นตรงนี้นะครับก็ผมลดให้ A กับ B เลยนะครับก็คือ PA นะครับเท่ากับ PB นะครับ PA มีอะไรบ้างนะครับให้มองขึ้นไปนะครับ1เจอประหลอดระยะที่เสี้ยวนิดเดียวนะครับก็คือตัวนี้จากสเกลก็คือระยะ25กับ 25.8 แปลว่าความสูงที่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ขึ้นมาก็คือเท่าไหร่ครับ 0.8 โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นจากนี้นะครับมองขึ้นไปเจอประหลอดก็ rho GH ใช่ไหมครับมองขึ้นไปอีกเจออะไรครับเจอบรรยากาศข้างนอกก็ PA โอเคนะฮะส่วน PB ไม่ทราบจริงๆคือมองขึ้นไปก็เป็นอาจจะเป็นแก๊สอะไรบางอย่างที่อยู่นี่หรืออาจจะเป็นของเหลวอะไรก็ได้นะครับซึ่งความดันเท่าไหร่ไม่รู้ละนะครับก็ติดไปเลยครับว่าเป็น PB ตรงนี้ก็ได้หรือเป็น P เฉยๆก็ได้นะครับเดี๋ยวผมแก้เป็นแค่ P เฉยๆก็ได้นะครับผมยังไม่แก้แล้วกันแต่สิ่งที่จะเชื่อมให้ดูว่าแปลว่าตรงนี้เรารู้ทุกตรงนี้ปริมาณนี้เรารู้หมดทุกอย่างเลยถูกไหมครับแทนค่าก็ได้ค่าแล้วล่ะแต่ P ตรงนี้นะครับสุดท้ายเดี๋ยวมันจะเอาไปคิดตรงนี้เหมือนกันวิธีการฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับพอแท่งนี้มันจิ้มลงมาในของเหลวชนิดหนึ่งตรงนี้แล้วนะครับก็ทำให้ระดับของเหลวนี้ตกลงมาเพราะฉะนั้น ถ้าเราก็ใช้หลักการเดียวกันตรงนี้นะครับเทียบที่จุดนี้นะครับกับจุดข้างนอก ใช่ไหมครับตามหลักการก็ต้องมีความดันที่เท่ากันงั้นผมสมมติให้เป็นจุด C กับจุด D แล้วกันนะครับว่าความดันที่จุด C ต้องเท่ากับความดันที่จุด D นะครับจุด C มองขึ้นไปเจออะไรครับก็เจอความดันที่อยู่ในแท่งเชื่อมตรงกลางตรงนี้นะครับซึ่งก็เป็น P เดียวกันตรงนี้นั่นเอง ถูกไหมฮะส่วนฝั่งขวานะครับ PD มีอะไรบ้างนะครับมองขึ้นไปเจอของเหลวนะครับที่มีความสูงระยะ h ตรงนี้ซึ่งนะครับแอบไปดูสเกลของไม้บรรทัดตรงนี้ก็จาก 30 ถึง 39 ก็แปลว่าอะไรครับตัวนี้ก็น่าจะ9เซนติเมตรถูกไหมฮะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นมองขึ้นไปก็เจอน้ำสูง9เซนติเมตรก็ rho GH นะครับเจอของเหลวชนิดหนึ่งนะครับซึ่งไม่รู้อะไรนะครับแล้วก็เจออะไรครับมองขึ้นไปข้างบนก็เจอความดันบรรยากาศ โอเคนะครับเมื่อความดันตรงนี้เชื่อมกันนะครับก็เราสามารถจับเท่ากันได้เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อเราจับเท่ากันได้เลยนะครับเราก็อาจจะรวมสมการนี้ออกมาแล้วก็อยู่ในรูปอะไรครับ rho นะครับของประหลอดคูณ G คูณ H ของประหลอดตรงนี้บวกความดันบรรยากาศใช่ไหมครับเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งคือความดันของของเหลวชนิดหนึ่งซึ่งไม่รู้เท่าไหร่ใช่ไหมครับคูณ G คูณ H ของของเหลวชนิดนี้ซึ่งก็ทราบแล้วนะครับจากสเกลไม้บรรทัดตรงนี้แล้วก็บวกความดันบรรยากาศด้วยเหมือนกันซึ่งความดันบรรยากาศก็ตัดกันโดยบังเอิญเนอะเมื่อตัดกันตรงนี้ก็ G ก็ตัดได้อีกใช่ไหม ถูกไหมครับว่าไม่มีผลบวกแล้วนะครับ G ก็ตัดข้ามกันได้โอเคนะครับก็จะเหลืออะไรครับแค่ rho กับ h คูณกันก็แทน เดี๋ยวย้ายข้างก่อนแล้วกันนะครับเพราะเราต้องการทราบ h rho ตัวนี้ใช่ไหมครับก็ย้าย h ขออีกฝั่งหนึ่งลงมานั่นก็จะกลายเป็นอะไรครับ rho ของประหลอดนะครับคูณกับ h ของประหลอดเนาะนะครับแล้วก็ส่วนด้วย h ของตัวฝั่งขวานี้นะครับนี่ก็คือ rho เนาะ rho ประจุตรงนี้ก็ไม่ใช่ประจุประหลอดนะครับมันเป็นเท่าไหร่ครับ 13.6 คูณ 10กำลัง3ครับโจทย์กำหนดมานะฮะ h ก็คือ 0.8 เซนทีนี้ 0.8 เซนจริงอยู่ครับมันเป็นเซนติเมตรต้องเปลี่ยนเป็นเมตรก่อนนะครับตามกฎ SI unit แต่ถ้าเราสังเกตดูตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าเรากำลังคิดคำนวณระหว่าง rho กับ h ทั้งสองฝั่งเลยนะครับเพราะฉะนั้น rho เป็นหน่วยของทั้งคู่เป็นอะไรก็ได้แต่ขอให้หน่วยเดียวกัน ทันไหมฮะ ซึ่งถ้าผมอันนี้ก็เหมือนกันครับคือถ้าสมมติบอกว่าไอ้ 0.8 เซนตรงนี้เนี่ยผมเปลี่ยนหน่วยนะผมทำให้ดูด้วยผมเปลี่ยนหน่วยก็คือเปลี่ยนเซนติเมตรให้กลายเป็นเมตรนะครับตาม SI unit คูณ 10กำลังลบ2เข้าไปข้างล่างเนี่ยเวลาเราบอกว่า ตัวนี้สูง9เซนโอเคแล้วก็เปลี่ยนเป็นเมตรอีกก็คูณ 10กำลังลบ2ซึ่งสุดท้ายเห็นไหมครับไอ้ตัวคูณเข้ามาตรงนี้มันก็ตัดกันอยู่ดีอะ ทันไหมฮะมันยังไม่ต้องไปเสียไม่ต้องไปเปลี่ยนให้เสียเวลาในกรณีว่ามันต้องตั้งแต่กรณีที่มันไม่ได้มีการบวกกับตัวอะไรเข้าไปนะครับซึ่งกรณีนี้เราชัดเจนแล้วนะครับว่ามันตัดกันไปหมดละแล้วก็เป็นการเทียบกันระหว่างตัวแปรแบบหารกันอย่างนี้ตรงๆได้เลยเพราะฉะนั้น ใช้หน่วยอะไรก็ได้แต่ขอให้หน่วยเดียวกันไม่ใช่อันนึงเมตรอันนึงเป็นเซนติเมตรอันนี้ก็ไม่ได้นะครับขอให้หน่วยเดียวกันซึ่งในกรณีนี้เราก็สามารถแทนเซนติเมตรกับเซนติเมตรด้วยกันก็ได้ โอเคนะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับเลขก็จะน่าเกลียดนิดนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเปิดเครื่องคิดเลขเลยนะคิดไปด้วยกันนะ10กำลัง3ค้างไว้แล้วกันนะก็คือจะเป็น 13.6 นี้คูณ 0.8 นะครับแล้วก็หาร 9 นะครับก็จะกลายเป็น 1.20889 นะครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าอะไรครับ rho ตรงนี้ของเรานะครับก็จะเป็น ลืม <laughs> โลนี่ของเราก็จะเป็นอะไรครับ 1.2089 หรือ 2.28 ก็ได้อ่ะ9 ก็ได้ 1.0 1.209 คูณ 10กำลัง 3 นั่นเองนะครับ หน่วยก็เป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอย่าลืมนะครับ เพราะว่าตรงนี้เหมือนกันเนื่องจากเราใช้โลที่เป็นหน่วยกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแล้วเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็โลออกมาก็ต้องหน่วยเดียวกันนะครับ คือกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร นะครับ โอเคนะครับ ข้อ 17 ประมาณนี้นะครับจะพูดยาวนิดนึงแต่ว่าก็เนี่ยคล้ายๆกันโดยการหลักการไม่ได้งง ไม่ได้ยากอะไรนะครับ